เอาละครับกราบสวัสดีนะครับกับเพื่อนๆนะครับที่หลงเข้ามาดูกันในตอนนี้ด้วยครับตอนนี้เราอยู่กันใน One Piece Pirate Warrior ภาคที่ 4 นะครับ จากรอบที่แล้วนะครับที่ผมเล่นนะเจ็ดเทพโจรสลัดจินเบไปนั่นเองครับเอ้ยต้องเรียกว่าอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดดิ ผมก็มาต่อกันที่เจ็ดเทพโจรสลัดนะครับอีกตัวหนึ่งกันเลยนั่นเองนะครับนะ บากี้นะครับก็นะก็ได้เป็นเจ็ดเทพโจรสลัดอยู่ด้วยนะครับนะช่วงหนึ่งนะช่วงหนึ่ง ปัจจุบันนี้น่าจะโดนปลดแล้วมั้งนะเพราะว่าเขามีการประชุมสภาโลกนะในเนื้อเรื่องนี่เองนะครับ ก็มีการปลดเจ็ดเทพโจรสลัดออกแล้วแต่ว่าบากี้ก็ เคยได้เป็นเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับก็จะมี อะไรอีกคนหนึ่งอะ ปัทโทโลมิวคุมะนะ แต่ว่าใน ภาค 4 นี้ยังไม่มีให้เล่นนะคุมะเนี่ย แล้วก็จะมีทาฟังก้ารอนะครับนะ ทาฟังก้ารอก็จะเป็น เจ็ดเทพโจรสลัดอยู่ด้วยช่วง 2 ปีนั่นเองนะครับ ใช่ไหมใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะก็ ช่วงพังฮาศาสตร์ใช่ไหมก่อนที่จะ ออกจากเจ็ดเทพโจรสลัดนะว่าผมจำในเรื่องไม่ค่อยได้แล้วช่วงนั้น นานแล้วอ่ะวันนี้ผมก็จะเล่นเป็นตัวละครบากี้นะอ่ะเกิดมาเยอะแล้วโอเคนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ โอเคส่วนบากี้เป็นตัวละครที่ ผมคิดว่าน่าจะจับเป็นตัวสุดท้ายที่สุดแล้วแต่ว่ามันอยู่ใน เจ็ดเทพโจรสลัดก็เลยต้อง หยิบมานะผมไม่ค่อยชอบบากี้เท่าไหร่นะ โอเคก็นะไม่เคยเล่นนอกรอบเลยสักครั้งเดียวนะครับสำหรับบากี้ นะทักษะไม่มี จัดทักษะก่อน คอมโบเป็นยังไงยังไม่ได้ดูเลย ไม่เน้นหนักเท่าไหร่ อ่ะแต่ก็เอามาใส่แล้วกัน จะมีอะไรนะเอาตัวนี้เข้มเคียงเด็ดเดียว เฉพาะตัวละครประเภทเทคนิค สไตล์ผมนะครับจะเน้นในการระเบิดพลังเป็นส่วนมากนะ ให้อยู่ได้นานๆ คีส่วนถ้าไม่ตาย ไม่เคยเล่นเลยแต่สิไม่รู้จะจับยังไงก็เอาเป็นแบบเดิมนั่นแหละเนาะเอาตัวดาวเยอะๆมาใส่ก็พอ ฮะ กระสุน โอเคนะมีเยอะพอสมควรแล้ว ก็ดูดี
大海賊キャプテンバギー。
<coughs> มา สำหรับบากี้นะครับ เป็นตัวละครเฮ้ย อ๋อ เหมือนเดิมมันเหมือนเดิม โอเค สำหรับตัวละครบากี้นะครับนะกรอบสีม่วงก็เป็นตัวละครประเภทใช้เทคนิคนั่นเองนะ ก็จะมี combo แถมอีก1 combo หลังจาก ใช้ combo ไปนั่นเองนะเรามาดู combo ก่อนว่าจะมี combo อะไรกันบ้างนะครับ โอเคโจมตีธรรมดา5 step นะครับแล้วก็มี โจมตีพิเศษ4 step นั่นเองไม่มีโจมตีกลางอากาศนะครับโจมตีได้ครั้งเดียวนะกลางอากาศ มาเรามาดูกันท่าโยโย่กันก่อนเลย
俺が誰だか言ってみろ。俺が誰だか言ってみろ。俺が誰だか言ってみろ。伝説の海賊は俺。世界の王になる俺が
เหมือนจะมีท่าเดียวนะครับ คำพูดก็มีเปลี่ยนบ้างเล็กน้อย นั่นเอง เรามาดูที่โจมตีกันดีกว่านะโจมตีธรรมดานะครับ มี5 step นะ ปล่อยมือ ถอดมือออกจากแขนด้วย นะคอมโบก็จะเหมือนคล้ายๆภาค3นิดหน่อยนะครับ เรามาดูกันอีกรอบนึงนะผมก็ไม่ได้นับ step เลยเมื่อกี้นี้1 2 3 4 5 combo ที่5ก็จะเป็นปล่อยมือออกไปนี่เองถอดมือออก โอเค เรามาดูโจมตีหนักกันเป็นยังไง เป็นการปามีดนะ ปามีดไปด้านหน้า2ครั้ง กดชาร์จไม่ได้นะครับโจมตีหนัก นั่นเนี่ยโจมตีหนักเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค มาเรามาดูโจมตีพิเศษกันเป็นยังไงนะ step หนึ่งนะครับ เหมือนจะเป็นเอามือไปคว้าศัตรูนะ โอเคต้องมีหนูทดลอง แล้วโอเคเจอแล้วหนึ่งคน คว้าศัตรูแล้วก็ทำให้ลอยขึ้น แล้วก็จะมี ลูกกระสุนปืนใหญ่นะพุ่งมาโจมตี พอหมดคอมโบก็จะเอาเคลี้ยงลงพื้นนั่นเองนะครับเรามาดูกันอีกรอบหนึ่ง เฮ้ย กำคอเสื้อ เรียกกันไปคุยข้างบน ส่วนตัวจริงก็จะแอคท่าด้วยนะมีการลอยขึ้นมาด้วยนิดนึง ประมาณนี้นะครับโอเคมาเรามาดู step 2กันเป็นยังไง1 2ม้วนตัว ลอยกลางอากาศ ต้องมีหนูทดลองอีกแล้ว นะในหนูทดลองโอเค1 2เสยศัตรูขึ้น เหมือนจะพุ่งชนศัตรูนะครับตอนกลางอากาศ พุ่งชนศัตรูด้วยโอเค ไปด้านหน้านั่นเองนะเหมือนจะไม่แรงนะ ถ้ามันเหมือนจะไม่แรงนะมันแค่ลอยไปข้างหน้าปกติธรรมดาช้าๆนะ เหมือนจะไม่แรงแต่มันก็แรงนะ เอาผิดท่าซะงั้น 1 2ชึบชึบชึบ ม้วนขึ้นนะแล้วมันก็ลอยไปข้างหน้าธรรมดาธรรมดานะ แต่ว่ามันก็มี แรงกระแทกด้วยโอเค อ่ะเรามาดูสเต็ป3กันเป็นยังไง1 2 3ปล่อยมือ <coughs> ปล่อยมือหมุนไปรอบตัวนั่นเองนะครับถอดมือนะถอดมือโจมตีศัตรู หมุน รอบแรกจะไม่รุนแรงรอบ2จะเป็นคลื่นพายุเลยนิดน้อยนิดน้อย นะ อ่ะดูชัดๆอีกรอบ มันจะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็จะค่อยๆเคลื่อนไปข้างหน้า แล้วก็ลอยขึ้นไปข้างบน แล้วมือก็จะกลับเข้าล่างนั่นเองนะครับ โอเคระหว่างถอดมือออกเรา บากี้เหมือนจะใช้เท้าโจมตีด้วยนะ เดี๋ยวผมลองถอดมือก่อนสิ มือถอดไปแล้วโอเค กดโจมตีธรรมดาจะเป็นเตะ <laughs> เตะหมุนหมุนเตะหมุนเตะ จะเป็นหมุนเตะนะโจมตีธรรมดาตีหนักตีหนักตอนถอดมือออก อ๋อจะเอาขาเตะม้วนเป็นวงกลม ถอดมืออีกรอบนึง เตะหนัก ตีหนักตีหนักไม่ใช่เตะหนักเลย เมื่อกี้ถึงคอมโบ3แล้วใช่ไหมเรามาต่อที่คอมโบ4กัน คอมโบที่4เป็นยังไง3 4อ๋อฮะ เหมือนจะ ถอดส่วนล่างของตัวเองนะครับคอมโบแรกถอดส่วนล่างของตัวเอง4ชิป เตะถอดส่วนล่างแล้วก็เอาลูก กระสุนปืนใหญ่ โดยมีส่วนล่างของตัวเองกิ้งไปด้วย ไปด้านหน้า แล้วเหมือนจะควบคุมทางของลูกบอลได้ด้วยนะ ชึบ เดี๋ยวผมลองคุมทิศทางดู คุมได้นะคุมได้ คุมได้นิดหน่อย พอกิ้งไปสุดทางแล้วลูกกระสุนปืนใหญ่จะระเบิดได้เองนะครับ ไอ้
あれはビッグマムが暴れてる。私が何とかしなきゃ。
อือฮึ โอเค อ่ะ คอมโบก็นะ คอมโบพิเศษก็หมดไปแล้วนะครับอ่ะเรามาดูโจมตีเสยขึ้นกันเป็นยังไง เสยขึ้นจะเป็นเหมือน ตีหนักตอนถอดมือเลย แต่ว่าจะเหมือนจะเสยศัตรูมาด้วย เสยศัตรูขึ้นมาด้วยโอเค อันนี้เป็นโจมตีเสยขึ้นนะครับ อ่ะก็ดูรุนแรงดีนะโอเคเรามาดู โจมตีธรรมดากลางอากาศกันนะโจมตีที่ครั้งเดียวมันจะเป็นยังไงกัน เหมือนจะใช้ เหมือนจะม้วนตัวโจมตี อุ่นตัวโจมตี ประมาณนี้ครับโอเคเรามาดูโจมตีหนักกลางอากาศกันเป็นยังไง ถอดมือด้วย โอเคจะเป็นการถอดมือระหว่างที่พุ่งลงมานะ พอถึงพื้นก็จะ มือที่ถอดก็จะโจมตีเป็นวงกลมนะครับไปด้านหน้านิดนึง นะ ประมาณนี้โอเคนะ เรามาดูกันว่าคอมโบแถมนะจะเป็นยังไงนะเพราะว่าบากี้เป็นตัวละครประเภทใช้เทคนิคนะ จะมี คอมโบแถมด้วยโดยการโจมตี กดโจมตีธรรมดานะครับหนึ่งครั้งก่อนที่จะหมดคอมโบนะมันจะเป็นยังไงอะเรามาลองดูกัน ผมขอลองด้วย step หนึ่งแล้วกัน ใช้ง่ายๆเอามันต้องคว้ามือนี่หว่าลืม step 2แล้วกัน ก่อนจะหมดคอมโบ อ๋อจะเป็นการเตะม้วนศัตรู ไหนลองสิกดโจมตีธรรมดา อ๋อเหมือนจะรวบศัตรูมาอยู่ มาหาตัวเราด้วยนะ กดโจมตีธรรมดาสิ เป็นแบบนี้นี่เอง โอเคนะครับก็คอมโบหมดแล้วไปที่เรียบร้อยโอเคเรามาเคลียร์ด่านกันดีกว่า ตัวละครแบบนี้เล่นยากนะผมว่า บากี้เป็นตัวเล่นยากมากๆเลยผมว่า มือยังถอดอยู่ลืม ไปกดคอมโบ ลูกน้อง ทำอะไร อ่าฮะไม่โดนบิ๊กมัมด้วย ไม่โดน โอ้โหถ้าไม่ตายที่ต้องใช้ระยะประชิด มีอันนี้พอรับได้ <laughs> ลูกบอลระเบิด เฮ้ย เฮ้ย อย่าทำผม นี่ ลูกบอลระเบิด ไปไหนละ อยู่ไหนลูกบอลโออยู่นู่น ฮ่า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  เหมือนจะมีแต่ท่าสามนะที่พอไปวัดไปวาได้ ส่วนท่าสองนี้เอาแน่นอนไม่ได้ต้องเสยศัตรูขึ้นก่อนนะ
準備完了よ。
น่าจะใช้แต่ท่าสามอย่างเดียวเลยล่ะ <laughs> เหมือนคอมโบไม่ค่อยแรงเลย เฮ้ยล็อกใครล็อกใคร
10万ベリーで力を
ถ้าไม่ตายก็ต้องใช้ระยะประชิดด้วย แหม ผมว่าไอ้ตัวละครบากี้นี่ พลังของผลปีศาจมันเป็นพลังที่แบบ ผมว่ามันโคตรโกงเลยนะ ถ้ามัน ทำได้เหมือนไอ้ อะไรวะ ที่มันอยู่ใน Dragon Ball The Movie อ่ะ ที่มันอยู่ภาค ตอนที่อะไรวะ ที่มันอยู่นรกอ่ะ ไอ้ตัวนั้นชื่ออะไรวะ ไอ้ จาเนมป้า จาเนมป้านะ ถ้ามัน แยกส่วนแบบ เป็นอนูเล็กๆได้เหมือนไอ้จาเนมบ้า แล้วก็ไปโผล่กับศัตรูอีกตัวหนึ่งนะ ด้วยนะ เพราะว่าแม่งโคตรเท่เลยนะ มันเป็นผลปีศาจที่แบบโกงมากๆเลย เดี๋ยวผมแปะคลิปไว้ด้วยก็แล้วกันนะ ว่ามันเป็นยังไงนะ อ่ะ เป็นไงอ่ะ หลังจากดูมาแล้วเป็นไง ผมว่ามันโกงนะครับ บากี้ทำได้แบบนั้นนะ หายตัวแบบโผล่พืดๆๆๆไปแบบนั้นนะ อย่างโกงเลยนะ ถ้ามันทำได้อย่างนั้นนะ ก็ตามที่โดฟามิงโกบอกครับ พลังของผลปีศาจนะจะแข็งแกร่งขึ้นได้ต้องขึ้นอยู่กับที่คนฝึกนะครับ ว่าจะฝึก ใช้พลังของผลปีศาจยังไงนั่นเองนะครับ นะ ถ้าคนยิ่งฝึกเยอะนะก็จะยิ่ง ผลปีศาจก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นนั่นเองนะ น่าจะใช่นะ น่าจะใช่นะ ตอนที่ผมพูดน่าจะใช่นะ โอเค ไปข้างล่างกัน มา ไหนๆเราก็พูดถึงเรื่องผลปีศาจแล้ว เมื่อไหร่จะเอาเอเนลมา ลงใน <laughs> ภาค4อยากเล่นนะ ผลปีศาจนี่ของเอเนลผมว่าเป็นผลที่โกงที่สุดแล้วนะ พลังผล สายฟ้าเนี่ย ไอ้ ขว้างมีดอัดหน้าแม่ง มันเกี่ยวกันหรอวะไอ้ที่เราพูดถึงเรื่องผลปีศาจเมื่อกี้นี้ เอ้ย ทำไมมันมีคลื่นวะ ทำไมมันมีคลื่นนะหรือว่าเป็นเพราะเราระเบิดพลังแล้วมันถึงมีคลื่น เฮ้ยเดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งเบ่งกล้ามอย่าเพิ่งเบ่งกล้าม โอ้โหลูกน้องตะลุมบอล หาย ใครอยู่นู่นนะบูโน่บูโน่มาอีกแล้ว บูโน่ ทำไมต้องพูดว่ามาอีกแล้ววะ มันเพิ่งมานี่หว่า ลูกน้องตะลุมบอล อุ้ยลอยขึ้นไปข้างบนเลย โอ๊ย กำคอเสื้อไม่โดนไม่โดนบูโน่ ท่านผู้นำมาแล้ว นี่ไหนขอลองท่านี้หน่อย <laughs> โจมตีนากาอากาศ หาย เหมือนยิ่งพื้นที่สูงก็จะยิ่งคุมทางได้ด้วยนะ มาระวังถอดมือ เราใช้ขาโจมตี หายหาย มาเลยโก มาเลยโก เอาระเบิดปืนใหญ่ไปกิน โอ้ยไม่โดน กำคอเสื้อไม่โดนโอ้ย ฮัลโหลละละ ไงล่ะไงล่ะไงล่ะ
今度は何を企んでんだ。
โอ้ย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 มันโก้มันได้เปรียบเรื่องกาอากาศมากกว่าเราอะ หาย <laughs> เป็นไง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  กัดกร่อนพลังชีวิต
うまくいくとは限らねえ。
ฝั่งนู้นสโมเกอร์กับบอลโลเทมิโออีกแล้ว
同期のバギーというのは
ลูกน้องจัดการ ผู้ศรัทธาในบากี้เอ๋ย เออจะแปลงร่างจะแปลงร่าง โอ้โหท่าไม่ตายไม่โดนอีก ใกล้เกินนะท่านี้ โอ้ย เจ็บแล้วจ้า โอ้ยเจ็บแล้วจ้าโอ้ยเจ็บอีกแล้วจ้า ติดมุม ติดมุมใครกันมาโอ้โหใครวะ ใครมันมาแจกคอมโบใส่เราเนี่ย โอ้โหหลายตัวเลยมีใครคิซารุสโมเกอร์บาโลโทเมโอมีล็อบลูจิด้วย4ตัวเลยเลย ลูกน้องเดรุมบอล กระทืบมันในเงาเอ้ยในควัน บาโลโทเมโอไปแล้ว มีล็อบลูจิล็อบลูจิล็อบลูจิโอ้ โดนดัชนีบาดาร่า ให้โดนนะให้โดนนะ มีเพียงความหวังเท่านั้นแหละที่จะโดน เอากระสุนระเบิด อัดหน้าหน่อย หาย พลังพายุกงเล็บ ใบมีดอะไรสักอย่างก็ว่าไป โอ้
敵も死ぬ気で来る。望み通り切り捨てて。
เฮ้ยเอื้อ อุ้ยทั้งเลเซอร์ทั้งโดนเท้า อย่าพึ่ง โอ้โหเท้าวายุ เอื้อให้ผมได้ตั้งหลักบ้างให้ผมได้ลืมตาอ้าปากหายใจ เดี๋ยวมันจะแคบๆไปมาทางนี้หน่อยขอโล่งๆได้พักหายใจสักนิด <sighs> โอเคไปลุยต่อ คว้างมีดคว้างมีดคว้างมีด แปลงร่าง ระเบิดพลัง โอ้ย ยังไม่ได้ใช้โอ้ย เอื้อ มาอย่าเข้าใกล้นักใช่ไหม แล้วมันหายไปไหนทีนี้ อยู่บนฟ้าไม่โดน skill มันอยู่บนฟ้า นี่คิซารุไปแล้ว เหลือล็อบลือจิ โอ้ยระเบิดใครระเบิดใครระเบิดใครลง เสร็จไปแล้ว เฮ้ย นี่
海軍なんて滅んじまうな。
ฝั่งนี้เป็นใครมิสเตอร์วัน นี่มิสเตอร์วันมิสเตอร์วัน
伝説は嘘か。その実
ลาก่อน
分からせて。
map นี้มันจบแล้วโอวาลิดา อ้าวเหมือนไม่ตายวะเหมือนไม่ตายวะ งั้นก็เอากระสุนปืนใหญ่ไปกิน นี่ โอวาลิดาเว้ย แม่
よし、
ก็จะจบได้
計画通り。
โอ้โห เวลาได้ B เลย
派手にすげえな。
ทุกทีน่าจะได้แต่ A นะ รอบนี้ได้ B โอเคครับสำหรับตัวละครบากี้นะ เป็นตัวละครที่ไม่มีการตีเป็นวงกว้างเลย ท่าหนึ่งก็จะเป็นท่าที่แบบโจมตีเดี่ยวอะโจมตีเดี่ยว ส่วนมันใช้ใส่ศัตรูตอนที่มีเกราะเต็มๆอยู่ก็คว้าไม่โดนนะ มันไปคว้าตัวอื่นแทนนะ ส่วนท่าสองก็นะ ต้องทำให้ศัตรูเสยขึ้นก่อนนะ ถึงจะใช้ได้ดีนะ ถ้าเป็นตัวละครที่ยังมีเกราะอยู่ ก็นะ ไม่น่าจะลอยขึ้นมา <laughs> ส่วนท่าสามนี่โอเคสุดแล้ว พอไปวัดไปวาได้ ท่าสี่นะ โอ้โห ลูกบอลปืนใหญ่ เอามากิ้ง เอามากิ้ง ก็คุมทิศทางได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนะ คุมไม่ค่อยได้ก็แล้วกันละและแถมลูกบอลไปไกลซะด้วย ถ้าคุมได้เหมือนภาค4นะเอ้ย เหมือนภาค3ดิ ถ้าคุมได้เหมือนภาค3นะ น่าจะดูดีกว่านี้เยอะเลยนะ ส่วนคอมโบพิเศษก็โอเค จะเรียกว่ามันดีก็เรียกดีไม่ได้อะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะ มีแต่ท่า3แหละพอใช้ได้สุดแล้วนะ สเต็ป3โอเคนะ มีก็เห็นอยู่ว่าทั้งเกมผมใช้แต่ท่า3อย่างเดียวเลยก็นะ เป็นท่าที่ดูดีสุดแล้วอะโจมตีกว้างพอตัวนะเอาละครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่รับชมกันมาจนถึงตอนนี้ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ในตัวละครหน้ากันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ